Welcome back to my YouTube channel AUTO SMARTPHONE วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงและถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2025 นั่นก็คือ OPPO A5i รุ่นนี้เป็นการกลับมาของตระกูล A Series ที่ OPPO ตั้งใจออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการมือถือดีไซน์สวย ฟีเจอร์ครบถ้วนใช้งานได้หลากหลายแต่ยังคงราคาเอื้อมถึงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป เมื่อหยิบ OPPO A5i ขึ้นมาสิ่งแรกที่เห็นเลยคือดีไซน์ที่ทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น ตัวเครื่องบางเบาขอบโค้งที่จับถนัดมือและสีสันที่มีความเงางามสะท้อนแสงสวยงาม ทำให้ดูไม่ต่างจากสมาร์ทโฟนเรือธงเลยทีเดียว หน้าจอขนาด 6.6 นิ้วแบบ AMOLED FHD บวกให้สีสันสดใสคมชัด และรองรับอัตรา refresh rate 120 Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอเล่นเกมหรือดูวิดีโอลื่นไหลไม่มีสะดุด ในด้านประสิทธิภาพ OPPO A5i มาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 7025 ที่รองรับการใช้งานได้ทั้งเล่นโซเชียล สตรีมมิ่งหรือเล่นเกมยอดนิยมในปี 2025 ได้อย่างราบรื่นแรมเริ่มต้นที่ 8 GB และมีฟีเจอร์ RAM Expansion ที่สามารถขยายได้สูงสุดถึง 16 GB พร้อมกับความจุภายใน 256 GB ที่เก็บข้อมูลได้จุใจและยังสามารถเพิ่ม microSD ได้อีก เรื่องกล้องก็เป็นอีกจุดเด่น OPPO A5i ใส่กล้องหลังมาให้ 3 ตัวโดยมีกล้องหลัก 64MP ที่ให้ภาพถ่ายคมชัดรายละเอียดเยอะแม้จะถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังได้ภาพที่สวยสมจริง มีกล้อง ultra wide 8MP สำหรับถ่ายวิวกว้างๆ และกล้องแมคโคร 2MP สำหรับถ่ายระยะใกล้ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียด 32MP เหมาะกับคนที่ชอบเซลฟี่หรือสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์ เพราะภาพออกมาสวยคมมีโหมด AI Beauty และ Portrait ที่ทำให้ภาพหน้าชัดหลังละลายดูโดดเด่น ด้านการถ่ายวิดีโอ OPPO A5i รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียด 4K พร้อมระบบกันสั่น EIS ที่ช่วยให้วิดีโอนิ่ง แม้จะเดินถ่ายหรือเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่งถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับการทำ vlog หรือคลิปสั้นๆ ลงโซเชียล เรื่องของแบตเตอรี่ OPPO A5i จัดเต็มกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้สบายตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังหรือใช้งานโซเชียลทั้งวันก็เอาอยู่ และยังรองรับชาร์จเร็ว 67W SUPERVOOC ที่ชาร์จเพียง 30 นาทีก็ได้แบตเกินครึ่งแล้วเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบรอนาน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบเสียงที่มีลำโพงสเตอริโอคู่ รองรับ Hi-Res Audio ทำให้ฟังเพลงหรือดูหนังได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอที่ปลดล็อกได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย สำหรับราคาเปิดตัวของ OPPO A5i 2025 ถือว่าเป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์มาก โดยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,999 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ AMOLED 120Hz กล้อง 64MP ชิป Dimensity รองรับ 5G แบตอึดพร้อมชาร์จไว และดีไซน์ที่สวยหรูดูพรีเมียม สรุปแล้ว OPPO A5i เป็นสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับคนที่มองหามือถือเครื่องเดียวที่ครบจบทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเล่นเกมการถ่ายภาพหรือวิดีโอรวมถึงการใช้งานโซเชียลมีเดียในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคือราคาไม่แรงจนเกินไปทำให้เข้าถึงได้ง่ายจริงๆ ใครที่กำลังมองหามือถือใหม่ในปี 2025 รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ